ภายในงานท่านประธานสงฆ์นะครับนำสาธุชนกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยและนำปฏิบัติธรรม จากนั้นร่วมกันกล่าวคำอาราธนาศีลห้า พิธีจุดเทียนใจไฟนิรันดร์อนันตชัย เพื่อบูชาพระรัตนตรัย และพิธีถวายกองบุญทอดผ้าป่าบำรุงวัด โดยประธานกองบุญคือกัลยาณมิตรอุ่นจิต กัลยาณมิตรนรินทร์ รุธิระสิริ และครอบครัว พร้อมด้วยร้านเชฟขวัญ กัลยาณมิตรวราพรแสงเพชรและครอบครัว จากนั้นเป็นพิธีบุพเปตพลี เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แด่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว โดยประธานกองบุญคือกัลยาณมิตรสุฤทธิยาแซ่เจียและครอบครัว กัลยาณมิตรพงธาดาพรหมาแบนและครอบครัว พิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยประธานกองบุญคือกัลยาณมิตรประมวลศิลป์ กัลยาณมิตรโดนัลด์โฮกแลนด์ กัลยาณมิตรวราพรแสงเพชรและครอบครัว พร้อมกันนี้ผู้แทนคณะท่านประธานและสาธุชนผู้มีบุญได้ถวายปัจจัยกองบุญต่างๆแด่คณะสงฆ์ ก่อนที่จะได้ร่วมกันตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง และถวายภัตตาหารเพลแด่คณะสงฆ์ด้วยความปลื้มปีติเบิกบานในบุญของยอดกัลยาณมิตรที่วัดพระธรรมกายฟลอริดาทุกท่านครับ